โอ้ละควรเอ๋ยควรลงบังฟังเสียงดังกองแล้วทวนนอละนมาบัดนี้บัดควรลงนอดทองเอ๋ยแล้วเห็นน้องว่ามันมี เหลวบัดนี้หันมาฟังเอาเร่องลำการเมืองยานคุดดาไขห่อซาหัวนกเข่าแล้วมาเอาต่อกันเชียงอยู่นี่บังอยู่หันเอามาอาหันให้เต็มเชียงเสียงถามหายาเมาออจะออกมาน้าบ่อยาบ่พ่อไปสิสู่ร้องเบึ่ดูขั้นบ่เฮาเอาออยามาออหันเพิ่มเติมเข่าให้ท่อกันต่อจากหันเก้าปีดมาลงหันทางตาสันซ้อมหาทานไปสิมาจำ เสียงบําบําลงบังอออ๋อออ๋ออ๋อมาบับนี้เสียงบําบําลงบังแข้งหูฟังโพดมันมวนควนออกดังปุ่มทอเหลาควบเบากับมวลาหลบ่อมีคมเชี่ยนายว่ากะง่ายทั้งตาวานบ่เคยผ่านเคยผิดหลุดชิดหาแต่ไรใด นหนหัวใจกันหาวสิเอาดาวเอ้ยลงมาอันยงบ่าว่าทิหรือเสียงขั้นแม่ในเนาาบาบังบบาวังส่อนหอดผู้สาวว่าแต่ไข่ได้ตาาติวใย่ๆให้เต็มเชียงคอยฟังเสียงสมควรมันมวลาหลจุลืมสูเอาสาวคูมาให้บ่สนใจฝ่านซาเฮียบ่มีมียกบาบบ่คอยฝันพ่อแต่หอซา สิวัดสัวกะสังหาไฟสิวากะตามเข้าแนวมันเมาเฮามักคักหลายแม่นสาติวย้ำหิวมาพาใจห่อเสียงบ่ว่าปานคนปวงเวียกบ่หัวงานบ่สร้างทางข้าวเออบ่ว่าไกลย้ำหิวหลายจนสบแลเหลียวเห็นแพ้เป็นงูเฮาเมาน้ำสาขาดบังเห็นสร้างว่าแม่นหนูยังกะหายปู่ปู อมาบัดนี้ยังกะหายผู้ผู้สินอนอยู่กะยังหิวเป็นตาเชิวลงแดกแม่นสิแพงกะยอมสื้อปานบางไฟเบิดมือคือกับซากขาดห้อชิดหาหยังกะบ่พอลอมือแต่สิตายขั้นนั้นไฟเลือกได้เอาใจห่างยยาวางตามคนงามงามกะจนเหลืองเรลืองสิเศร้าบ่มีสำ ผมจินมตนำจังขอรล่อขันไผ่ล้อไงเปล่าเพี่นพ่อปานตายทั้งเป็นมองบ่เห็นโทษจำเป็นน้ำบังไม่ไปกนบ่ไม่จินกะเที่ยวปนหาลักขะมุยของเลยเป็นคนจองห้องคอบวาซามันพ้าบุญย่าฝ้าสุนสางหายเห็นมาหลายเป็นตัวอย่างอย่าเศษติดต,ต่างตางข้าเลิกได้ให้เจ้าทิมอย่ามมวเดียม साय <said> डल